สวัสดีกันด้วยด้วยกับผมสกิมนี้แค่วันสาระเอง โหมด อะไรนะ Adventure นะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลย
ถ้าเกิดได้ฟังนี้อยู่ ขอให้ไปเช็ค channel kopmul subhudhayodhin เป็นพี่ชายของน้องโอม ผู้ own channel นี้นะครับ KOPMUL เว้นวรรค SUBHUDHAYODHIN นะครับ
ยังไงก็มีคนติดตามโอไปแล้ว
ฝาก support กันด้วยแล้วก็ติดตามโอมกับคอปมูด้วยนะครับ หรือก็ก้องหมูนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ โอเคไหมครับ ฝากถึงผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยนะครับ ไปดูchannel นู้นบ้างนะครับ อัพโหลดมาครับวิดีโอนะครับ 10 นาทีลองหรือมอนะ แล้วก็เป็น snap เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นภาพสไลด์ของมัดคลิปด้วย